วันนี้ก็จะมาแกะกล่อง นะฮะคือของที่สั่งจาก อ่า Shopee นะครับ นี่สั่งจาก Shopee มา เป็น ไฟสปอตไลท์ สิบสองโวลต์ ที่สั่งมาคือ หกสิบ วัตต์นะ จะมาใส่มอไซค์พอดีเพื่อน ฝากสั่ง อันนี้ราคา คู่ละ ไม่แน่ใจนะว่า เก้าสิบ เก้าสิบ เท่าไหร่นะแต่รวมส่งแล้วก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทเพิ่งมาส่งเมื่อสักครู่นี้เอง พอดีเพื่อนอยากได้เห็นผมสั่งมาแล้วไง อันนี้นะอันนี้รถที่ผมสั่ง ในของที่ผมสั่งมา นี่จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะ เหมือนหรือว่าตรงกันไหมนะ นี่ก็เป็นคู่หนึ่ง คู่ละเก้าสิบ อะไรสักอย่างจำไม่ได้แล้ว แกะดู นะครับ คู่หนึ่ง ก็จะมีน็อต แล้วก็พร้อมขายึด มาให้นะน็อตพร้อมขายึด แล้วก็ตัวโคมไฟเลย ก็ เหมือนกันนะคล้ายๆกันแต่ว่ามันน่าจะเป็นของคนละรุ่นมากกว่า นี่นะครับ นี่ก็หนึ่งอัน มีกล่องหนึ่งก็เหมือนกันนะมีน็อต พร้อมขายึด ส่วนตัวโคมไฟเนี่ยโคมไฟก็จะมีขายึดล่าง สำหรับใส่ตัวล็อกคล้ายๆตัว C อ่ะ เข้ามาติดแล้วก็ยึด มีสายไฟสองเส้นก็คือบวกลบปกติ งานเป็น พลาสติก แต่ของผมตัวนู้นจะเป็นอลูมิเนียมมัน คู่ละ มันตกสอง เกือบสองร้อยอ่ะอันนั้นก็จำไม่ได้เหมือนกันแต่นี่เป็นพลาสติกอ่ะเดี๋ยวเราลองกับแบตเตอรี่ โอเคนะผมว่าก็ โอเคนะสินค้าก็ใช้การได้ปกติ อันนี้เดี๋ยวสินค้ายังไงผมจะแนบลิงก์ไว้ ใต้คลิปวิดีโอนะเผื่อใครจะเข้าไปดู แต่ผมว่างานก็ราคา กับราคาตัวละห้าสิบบาทนะตีสักตัวประมาณห้าสิบบาทสี่สิบบาท ผมว่าก็คุ้มอยู่นะแต่ต้องไปลองใช้งานดูว่า มันจะทนไหมหรือว่ากลางคืนแสงเป็นยังไงฮะแต่ถ้าเป็นตัวนู้นอะแน่นอนแสง คือว่าเปิดใส่หน้าเนี่ยร้อนมากเลยคือเหมือนสปอตไลท์จริงๆเลย คือมันร้อนอะ แต่ตัวนี้มันต้องลองคืนแล้วก็ลองต่อระบบไฟมันดีๆเดี๋ยว ไฟจะเสียต้องมีติดรีเลย์นะฮะไฟพวกนี้ต้องติดรีเลย์ต้องผ่านรีเลย์เลย ถ้าไม่ผ่านนี่ทำให้ไฟนั้นมันเสื่อม เร็วนะฮะแล้วก็ขาดง่ายด้วย อันนี้ก็ แค่นี้ อันนี้สั่งไปประมาณ หนึ่งอาทิตย์ประมาณหนึ่งอาทิตย์ไม่แน่ใจของมาจากเมืองจีนหรือเปล่าหรือของเมืองไทยนะ แต่ประมาณหนึ่งอาทิตย์ ส่งโดย Shopee Express ก็โอเคครับ สินค้าใช้งานได้ดี หกสิบวัตต์ สิบสองโวลต์ แอล อี ดี สปอตไลท์ แต่เป็นตัวเป็นพลาสติกนะนี่พลาสติกหมดเลย เป็นพลาสติกหมด แต่น็อตนี่ไม่แน่ใจเป็นสแตนเลสหรือเปล่าก็คงจะเป็นชุบปกติอะ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ